ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาพอๆกับพ่อแต้มนะพี่น้องเนาะทางช่องตะวันพาโชค Channel ได้พี่น้องเด้อ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับเมื่อคืนวันศุกร์เนาะพี่น้องเนาะวันศุกร์ที่ยี่สิบเจ็ดกันยายนหกเจ็ดลาวพัฒนาออก สี่ สอง สี่ แปด สอง หนึ่ง ครับเลขล่างออกสี่แปดเนาะพี่น้องเนาะ ครับชุดที่พ่อแต้มสรุปให้โค้งสุดท้ายนะพี่น้องเนาะหลุดนะครับ บ่ครับ เด่นศูนย์กับหนึ่งบ่มาศูนย์กับห้าบ่มาจักโตพี่น้อง ลองหนึ่งกับเจ็ดมาหนึ่ง เห็นบ่ครับแต้ม แต้มหน่อยหนึ่งสองสองหนึ่งมานำกันบ่พี่น้อง ส่วนสี่แต้มเดียวกับมาสี่แปดเห็นบ่ครับ แต้มเด่นๆนี่บ่มาจักโตเลยนี่ ครับมื้อนี้พ่อแต้มพามาตามต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับชุดของพ่อแต้มเนาะพี่น้อง นี่ครับงวดวันศุกร์ที่ผ่านมาเนาะครับเนาะ ครับบนล่างวิ่งโลดศูนย์กับหนึ่งเน้นที่ศูนย์พอมาสามศูนย์พี่น้องมาหนึ่ง นะครับส่วนชุดเต็มพี่น้อง ศูนย์หนึ่งสองเห็นบ่ครับ มานำกันหนึ่งสองสองหนึ่ง ครับพ่อเตรียมกลับขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อแต่ว่างวดนี้พ่อเตรียมใจชุดเต็มไป ชุดเต็มกับเก้าชุดพี่น้องบ่หลาย นะครับ เอาไปเบิ่งน้ำกันนะพี่น้องเนาะ นี่พ่อเตรียมยับ ไก่ยังไงพี่น้อง วันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด วันจันทร์ที่สามสิบนี่เนาะพี่น้องเนาะ ยี่สิบเก้าสามสิบ สามสิบกันยายนเนาะพี่น้อง แสดงว่า งวดสุดท้ายของเดือนเนาะพี่น้องเนาะ ห้ากับหกพี่น้อง
หืม อ้าว จะไปอยู่มานอนยังไง จะไปบ้านหมอนมานอนอยู่เดี๋ยว
ครับชุดเต็มชุดวินพี่น้อง สิบ่มานำกันนี่ที่งวดนี้นะพี่น้องหรือจังใด ครับพ่อแต้มพ่อแต้มนี่จับเต็มเลยเด้อพี่น้องเด้อ เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ นะครับ หกสอง หกสาม หกสี่ นะครับ ห้า ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่นะครับ ชุดเต็มนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวพ่อแต้มก็สิเน้นให้อยู่เด้อพี่น้องเด้อ เน้นให้จัก สี่หางพี่น้อง ครับเน้นให้สี่หาง ชัดเจนนะพี่น้องเนาะ ครับเอาพี่น้องแคปหน้าจอไว้นะครับเด้อ ครับลาวพัฒนาวันจันทร์ที่สามสิบกันยายนสองห้าหกเจ็ดเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มให้บนล่างมีรูดห้ากับหก ครับชุดเต็มกับห้าหกเจ็ดสองสามสี่พี่น้อง อันนี้คือพ่อแต้มเน้นให้เบื้องต้นนะพี่น้องเด้อสองหกสองหกสามห้าสองห้าสามเนาะพี่น้องเนาะ ครับเอาไปโค้งสุดท้ายเดี๋ยวพ่อแต้มมาตัดให้เหลือจากสี่หาง นะครับ เอาชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรคอยเข่าคอยแตกปังๆ ครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับเอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มน้ำแดงเนาะครับเนาะ ทางช่องตะวันพาโชค Channel ได้พี่น้องเด้อ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำเนาะพี่น้องเนาะ ครับเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้พี่น้องขอให้ เอฟ ซี ทุกคนโชคๆมันๆเฮงๆรวยๆกันเด้อครับเด้อ ครับสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้ เอาไว้พ้อกันคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม